สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2
พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้เปิดเผยหลังพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.ส่งทีมทนายความยื่นฟ้องศาลอาญากรุงเทพใต้ในความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาโดยช่วงบ่ายที่ผ่านมาเจ้าตัวระบุว่าทราบเรื่องแล้วยืนยันไม่หนักใจขอให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายและยังมีกำลังใจในการทำงานแค่นี้ก็เพียงพออยู่แล้ว เมื่อถูกถามว่ากังวลหรือไม่หากการฟ้องคดีดังกล่าวอาจทำให้มีการโต้ตอบกันไปมาอีกครั้งจนผบ.ตร.ต้องออกมาห้ามเหมือนเช่นก่อนหน้านี้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติกล่าวว่าตนเองไม่อยากตอบโต้อีกแล้วเขาจะว่าอย่างไรก็ว่าไปส่วนตัวอย่างเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมและแม้จะสู้ในเรื่องคดีหากใครทำผิดก็ว่าไปตามพยานหลักฐาน เมื่อถูกถามว่าก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตร.ส่งรูปนกอินทรีมาให้ตอนนี้ยังยืนยันอยู่ใช่ไหมว่าเรายังเป็นนกอินทรีพลตำรวจเอกจรูญเกียรติหัวเราะก่อนจะยืนยันว่าเรายังเป็นนกอินทรีอยู่ สำหรับคดีนี้พลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีทำหนังสือตรงถึงพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขอให้ตั้งคณะทำงานซึ่งมีนายตำรวจผู้ใหญ่ระดับพลตำรวจเอกเป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนเพื่อความเหมาะสมในการสอบปากคำหากจะต้องออกหมายเรียก ที่สน.เตาปูนเมื่อเวลา 21:30 น.ของวันที่ 12 มีนาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า 10 ตำรวจเอกณัฐวุฒิผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาและ 10 ตำรวจเอกณัฐนันท์ในข้อหาสมคบกันและร่วมกันฟอกเงินเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงินโดยทั้งสองเป็นลูกน้องของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.เดินทางเข้ามอบตัวกับพันตำรวจโทคชภพบุญอินทร์สารวัตรสอบสวนสน.เตาปูนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา หลังจากที่ 10 ตำรวจเอกณัฐวุฒิเข้าพบพนักงานสอบสวนเสร็จสิ้นได้หันหน้ามายิ้มให้กับผู้สื่อข่าวโดยไม่ตอบคำถามใดๆก่อนทั้งคู่จะหลบออกทางประตูด้านหลังของโรงพักและเดินขึ้นรถยนต์ส่วนตัวทันที เบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนได้อนุญาตให้ประกันตัวโดยตีวงเงินสดประกันหลักทรัพย์จำนวน 100,000 บาทและนัดให้ผู้ต้องหาทั้งสองรายมาพบเพื่อนำตัวไปส่งฝากขังศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางในวันนี้ 13 มีนาคมเวลา 13 นาฬิกา สำหรับ10ตำรวจเอกณัฐวุฒิและ10ตำรวจเอกณัฐนันท์ถูกศาลอาญาออกหมายจับพร้อมพวกรวม4คนเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ3นายประกอบด้วยพันตำรวจเอกกิติชัยหมายจับข้อหาสมคบฟอกเงินเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงินรวมถึง10ตำรวจเอกณัฐวุฒิ10ตำรวจเอกณัฐนันท์และนายณพันกรข้อหาสมคบฟอกเงินร่วมกันฟอกเงิน